พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวก
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวกูเอง
ทำไมไม่ลงมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปทำเขตพื้นที่ออกมาให้หมดเลย เดี๋ยวเราต้องไปพบกับครูที่ปรึกษาเลยนะพวกเธอไม่ทำเขต
นักเรียนที่หลบอยู่ในห้องน้ำออกมาเลยค่ะเร็วๆ ออกมาเลยค่ะออกมาเลยทั้งหมด ทุกคนเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำคะ รู้ไหมว่าเวลานี้เป็นเวลาของการทำเขตพื้นที่5 ส มีเพื่อนของเราทั้งหมดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เขตพื้นที่5 สกำลังทำความสะอาดเขตพื้นที่อยู่ เราหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแบบนี้ก็เป็นการเอาเปรียบเพื่อนนะคะ ถูกไหมถูกต้องไหมที่เราทำแบบนี้ถูกไหมคะ
ไม่ครับ
วันหลังทำอีกไหมคะ วันหลังสัญญาว่าจะทำอีกไหมคะ วันนี้จะให้อภัยนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกคนทำพื้นที่5 สของตัวเองได้เลยค่ะไปเลย
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนร มเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน